ฉายหนังต่อไปเลย ประยุทธ์เนี่ยยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เรื่องถัดไปเลยเรื่องกองทัพบกบ้างนะครับวันนี้มันหลายเรื่องครับ เพราะว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย จะแฉให้เห็นเลยว่าฝ่ายค้านในข้อมูลแน่น กองทัพบกครับ มีรายการอยู่รายการหนึ่งครับ ก็คือ รายการที่10อะนะครับที่ผมเคยเรียนสื่อมวลชนบอกว่า กองทัพบกเนี่ยมีโครงการจัดหายานยนต์สายสัมภวุธนะครับ งบประมาณ921ล้านบาทก็คือไปซื้อขอซื้อรถใหม่ นะครับ921ล้าน บาทนะครับจำนวน164คัน งบปี64ถึง66ครับ แต่พอได้งบประมาณไปเรียบร้อยครับ เนี่ยขอรูปถัดไปเลยครับ คือเขาให้ไปซื้อรถใหม่นะครับ แต่พอได้งบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ กลับไม่ไปซื้อ กับ รูปถัดไปครับ นี่รถใหม่นะครับคันหนึ่ง4.5 ล้าน แต่พอได้งบไปครับ เอาไปเล่นแร่แปรธาตุงบครับ เอาไปเปลี่ยนครับไปเป็นงบซ่อม รถขนาด2 ตันครึ่งเขาเรียกว่า M35 เนี่ย รถพวกนี้40 กว่าปีแล้วครับหมดสภาพแล้ว เอาไปแปลงงบจากซื้อใหม่ ไปเป็นซ่อมนะครับ ขอรูปถัดไปเลยครับนี่ครับ ขอรูปถัดไปเลยครับเนี่ยรถมันหมดสภาพแล้วครับ โรงงานที่อเมริกาก็หยุดผลิตไปแล้วนะครับ ขอรูปถัดไปเลยฮะ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ทำหนังสือเลยครับ นะครับกองทัพบกเนี่ยทำหนังสือขออนุมัติ แผนจัดหานะครับ สำหรับโครงการ เป็นเปลี่ยนจากจัดซื้อเนี่ยเป็นโครงการซ่อมเลยครับ รูปถัดไปเลยครับ รูปถัดไปเลยครับ นี่นะเห็นไหมครับเนี่ยมันมีบริษัทเสนอราคามาแล้วเนี่ยนะครับ โครงการซ่อมรถบรรทุกขนาด2 ตันครึ่ง M35 นะครับ หน่วยเจ้าของโครงการก็คือศูนย์ซ่อม สิ่งอุปกรณ์สายสัมภวุธกรมสรรพาวุธฐานบก ไอตอนคุณมาขอ กับกรรมาธิการงบประมาณขอกับในพรบงบคุณเป็นซื้อใหม่แต่คุณได้เงินไปคุณไปซ่อม คันละ2.5 ล้าน แหล่งที่มานะครับของราคา2.5 ล้านเนี่ยก็ได้มาจากบริษัทชื่อชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัดผมไม่กลัวฟ้องอ่ะเพราะมันเอกสารราชการ คุณมีบริษัทเสนอมาละมีอยู่รายเดียวด้วย2.5 ล้าน คราวนี้เนี่ยคำถามผมเนี่ย ก็คือกองทัพบกเนี่ย คุณยืนยันนะครับ ว่าคุณต้องการที่จะซื้อรถใหม่ นะครับ คุณยืนยัน ในการจัดซื้อเนี่ยต่อครม.เนี่ยมาแล้ว2 ครั้งนะครับ ว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้อง ซื้อรถใหม่ขนาด2 ตันครึ่งเนี่ย921 ล้าน จำนวน164 คัน แต่พอคุณได้งบประมาณไปแล้วเนี่ย คุณกลับไม่ดำเนินการตามพรบงบประมาณ แล้วคุณก็เอาไปเปลี่ยนนะครับจาก ซื้อใหม่ไปเป็นซ่อมคันละ2.5 ล้าน และสตง.เขาก็ท้วงนะครับว่ามันไม่คุ้ม แล้วราคามันก็แพงนะครับรถมันหมดสภาพไปแล้ว ปรากฏว่าเรื่องขนาดนี้อยู่ที่ไหนครับ เรื่องนี้เนี่ยเคยอภิปรายในสภานะครับ ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเนี่ย เซ็นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันผูกพันงบประมาณ64 65 66ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเซ็นเรื่องนี้เข้าครม.แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยคุณประยุทธ์ครับ ผมท้าเลยครับ คุณผ่านเลยนะครับเนี่ยให้คุณผ่านเรื่องนี้เลยครับคุณเตรียมตัวเลยครับชี้แจงในสภาเลยสตง.เนี่ย เปิดตรวจทบเปลี่ยนแปลงงบ921 ล้านแต่คุณประยุทธ์เขาไม่สนใจไงครับ เขาไม่สนใจหรอกครับ เอาแล้วเขาก็จะเปลี่ยนครับจากให้ซื้อรถใหม่เขาจะไปซ่อมแทนครับประยุทธ์เตรียมเอาเข้าครม.แล้วครับ ทราบข่าวมาว่าวันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย จะเอาเรื่องนี้เข้าครม.นะครับแต่พรุ่งนี้เนี่ย ผมและสสจิรพงษ์เนี่ย จะไปยื่นเรื่องนะครับถึงเลขาครม.ให้ตรวจสอบนะครับถึงความไม่โปร่งใสของเรื่องนี้ นะครับแล้วมันผิดกฎหมายไหม แล้วก็จะยื่นเรื่องให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับถ้าคุณเอาเข้าครม.หลังมีปลายเสร็จก็จะได้ลากไปปปช.ทั้งหมดน่ะพวกที่เกี่ยวข้องอ่ะ แล้วคุณมาขอในพรบงบประมาณคุณขออย่างหนึ่งแต่พอคุณได้งบไปคุณไปเล่นแร่แปรธาตุอย่างหนึ่งนะครับแล้วคุณไปซ่อมทำไม งั้นคุณก็ของบซ่อมมาแต่แรกดิคุณมาขอซื้อรถใหม่ทำไมนะครับ พรุ่งนี้เช้าเนี่ย 8:30 น.เนี่ยจะรีบไปยื่นไว้นะครับ ถ้าเลขาครม.นายกรัฐมนตรีกลาโหมเอาเข้าก็ เตรียมเจอกันหลังอภิปรายที่ปปช.ครับ ต่อไปครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทม คือตอนนี้เนี่ยผู้ว่ากทมนะครับไม่ได้เลือกตั้งมาเนี่ย8 ปีแล้วครับเนี่ย นะครับที่ไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม แล้วพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย เป็นผู้ว่ากทมตามม.44 ตั้งนะครับไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และทั้งหมดเนี่ยมท.1 พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา และนายกรัฐมนตรีเนี่ยดึงเรื่องไว้ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้ง ผมสงสัยในเรื่องความไม่โปร่งใสครับที่ดึงเรื่องไว้เพราะอะไรครับ เพราะว่าจะต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวไงออกไปอีก40 ปีอะ คำสั่งม.44 อะนะครับที่จะต่อสัญญาสัมปทานแล้วก็มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากทมนะครับ ก็เลยดึงเรื่องไม่มีการเลือกตั้งไง นะครับ และขณะเดียวกันเนี่ย ผมท้าบริษัท BTS เลยของเจ้าสัวคีรีเนี่ย ที่คุณบอกว่า กทมเนี่ยเป็นหนี้ค่าวิ่งรถคุณเนี่ยนะครับที่ไอ้เขียวเหนือเขียวใต้ที่คุณมาวิ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 ล้านเนี่ยค่าวิ่งรถกับค่าระบบอนัตสัญญาณคุณเนี่ยนะครับ ผมท้าเจ้าสัวคีรีท้า BTS เลยแน่จริงคุณฟ้องผู้ว่าอัศวินเลย เงิน 30,000 ล้านคุณไม่อยากได้เหรอคุณฟ้องเลยดิ คุณไปรอช้าทำไมนะครับ คุณไม่อยากได้เงิน 30,000 ล้านเหรอฟ้องเลยดิอัศวินเป็นผู้ว่าอยู่เนี่ยทำไมไปให้คุณวิ่งรถแล้วไม่จ่ายเงินคุณคุณฟ้องเลยดิอย่ารอช้าดิ ถ้าคุณไม่รู้กันคุณอย่ารอช้าดิฟ้องเลย และผมขอเรียกร้องครับ คุณเห็นภาพไหมครับเนี่ย เมื่อวานเนี้คนกรุงเทพเดือดร้อนไหมเห็นน้ำท่วมไหมฝนตกอ่ะน้ำท่วมทั่วกรุงเทพเลย แล้วทำไมเนี่ยมท.1กับนายกเนี่ย ถึงไม่ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมสักทีมึงจะเก็บไว้ทำไมถ้าบอกว่าเป็นโควิดเหรอ105 ปีจะได้เลือกตั้งไหม โควิดมันหมดไปไหมปีนี้มันจะหมดไหมไอ้ที่ประยุทธ์บอกว่าจะเปิดประเทศภายใน120 วันมึงเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมคุณประยุทธ์บอกสิ ผม และพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องนะครับให้คุณประยุทธ์เนี่ยรีบสั่งให้มีการเลือกตั้งเอาเข้าครม.ถ้ามท.1อ่ะอย่าทำมึน ไม่งั้นเนี่ยอภิปรายไม่วางใจเนี่ยจะลากให้ถึงมท.1ด้วยเรื่องเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ย ถามว่า คุณไม่เก็บไว้ทำไม ก็ในเมื่อ กกต.เขาก็ประกาศสก.แล้วนี่50 เขตในกรุงเทพเขาประกาศแล้วนี่ นะครับแล้วก็บอกว่าจะมีการเลือกตั้ง ภายในเดือนพฤศจิกา64แล้วทำไมคุณไม่เลือกตั้งผู้ว่ากทมไปคราวเดียวกันเลยอ่ะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับรูปอาจารย์ชัชชาติเนี่ย ต้องไปเดินลุยน้ำท่วม นะครับ แล้วทำไมไม่เอาผู้ว่าตัวจริงครับเนี่ยอาจารย์ชัชชาติเนี่ย นะครับเนี่ยรูปเนี่ยผมดูใน Facebook อาจารย์ชัชชาติโพสต์เมื่อคืนนี้นะครับ คุณก็เลือกตั้งไปดิ ใครอยากลงสมัครผู้ว่าก็ลงมาดิ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองถ้าตัวเองแน่จริงเนี่ยก็มาลงดิ นะครับเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ย วัคซีนเนี่ยก็มีปัญหาในกรุงเทพเห็นไหมครับวัคซีนก็ไม่พอโควิดเต็มไปหมดปล่อยให้คนตายคาบ้านเต็มไปหมด นะครับน้ำก็ท่วม รถก็ติดน้ำท่วม ขนาดมีโควิดเนี่ยรถยังติดเลยเพราะว่ามันน้ำมันท่วมไงมันไม่มีผู้ว่าตัวจริงไง เอาผู้ว่าตัวจริงเนี่ยครับ ถามว่าคุณจะไปรอทำไมเรียกร้องครับถึงมท.1ถึงนายกให้รีบให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าครับ ถ้าพลตำรวจเอกอัศวินมั่นใจว่าตัวเองทำดีนะมาลงสมัครใหม่ซะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับก็มาลงสมัครอาจารย์ชัชชาติก็มาลงสมัคร ใครต้องการเป็นผู้ว่ามาลงสมัครให้ประชาชนเขาตัดสินใจครับ และ การอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้นะครับ ผมเรียนกับสื่อมวลชนเลยว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยพร้อม และมีข้อมูลเด็ดนะครับ วันนี้เนี่ยเปิดหนังฉายหนังตัวอย่างไป2เรื่องอธิบดีเสเพ กับ ความไม่โปร่งใสของกองทัพบก อภิปรายวันที่เท่าไหร่วันที่31วันอังคารใช่ไหม เอาว่ามันต้องเรียกน้ำย่อย ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ติดตาม เพราะว่าจะได้รู้ครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีข้อมูลพร้อมล้มรัฐบาลได้ พรุ่งนี้ 10 โมงเช้าครับ จะเอาเรื่องความไม่โปร่งใส นะครับความไม่โปร่งใสสอบไปในทางทุจริตเนี่ย ของกองทัพเรือครับ มาแฉเปิด หนังตัวอย่างให้ดูครับว่าเที่ยวนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยข้อมูลพร้อมขนาดไหน 10 โมงเช้าครับ จะเอาเรื่องนี้ครับของกองทัพเรือ เขาเรียกว่าเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบก ขนาดใหญ่สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ Landing Platform Dock เรือ LPD เนี่ยนะครับเนี่ยนะเนี่ยเรือลำเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากองทัพเรือมาแฉครับเรียกน้ำย่อยเพื่อประชาชนจะได้ติดตามครับว่าเที่ยวนี้เนี่ยอภิปรายแล้วเนี่ยมั่นใจว่าคุณประยุทธ์อยู่ไม่ได้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ